ผมชื่อมัทนาวีเลสลี่ครับก็ ชอบออกแบบ รถในสไตล์ออกเป็น 4 wheel หน่อยครับมันจะมี character ของความแบบแข็งแรงอะไรอย่างนี้ครับก็จะชอบเป็นสไตล์นั้นครับจบไปก็อยากจะทำงานเกี่ยวกับเป็น car styling design ในตัว body หรือว่า detail ของ รถนะครับ